พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณมิฮิริเดอซินวาศรีลังกาในหัวข้อเรื่องใช้เวลากับพระคริสต์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อ 35 ถึง 42 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อ 39 พระองค์ตรัสตอบเขาว่ามาดูเถิดเขาก็ไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ทรงพำนัก และวันนั้นเขาก็ได้พักอยู่กับพระองค์เพราะขณะนั้นประมาณ 4 โมงเย็นแล้ว คุณมิฮิริเดอซินวาเป็นพยานว่า
งานของดิฉันส่งผลให้ดิฉันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากมาย และการทำเช่นนั้นต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ดิฉันต้องระลึกอยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงเรียกดิฉันเพื่อจุดประสงค์นี้ ดังนั้นดิฉันจึงต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ เนื่องจากโครงการที่ดิฉันกำลังทำอยู่นั้นใกล้จะเสร็จแล้ว ภาระงานในวันหนึ่งๆจึงหนักหนาสาหัสมากๆ ดิฉันไม่สามารถรับมือได้ เพราะต้องเผชิญหน้ากับคำถามจากผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีความสงบสุขในตัวดิฉันเลย และสิ่งนี้ทำให้ดิฉันไม่สบายใจ ในสัปดาห์นั้น ดิฉันอ่านพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1 ซึ่งอันดรูกำลังมองหาสถานที่ที่พระเยซูประทับอยู่ คำตอบของพระเยซูต่ออันดรูในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1ข้อ 39 ท้าทายดิฉันอย่างมาก เมื่ออ่านจบ ดิฉันหยุดคิดและถามตัวเองว่า ดิฉันกำลังแสวงหาอะไรอยู่ในช่วงเวลานี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนดิฉันว่า ดิฉันควรหยุดและพักแทบพระบาทของพระเยซู ดิฉันจึงใช้เวลาในการสงบใจลง เวลาคุณภาพที่ดิฉันใช้กับพระคริสต์เป็นพระพรให้ดิฉันพบกับความสงบและความเชื่อ ความสงบในใจทำให้ดิฉันชัดเจนเมื่อเริ่มใช้ความคิด และดิฉันเห็นวิธีแก้ปัญหาในที่ทำงาน ประสบการณ์นี้เตือนใจดิฉันว่าเมื่อใช้เวลาตรึกตรองพระวจนะของพระเจ้า ก็จะพบสันติสุขที่เหนือความเข้าใจ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อใช้เวลาที่พระบาทพระคริสต์ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าจะพบกับสันติสุขและการเล้าโลมใจ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ความอดทน ข้าแต่พระเจ้า โปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการใช้เวลาสงบที่พระบาทของพระองค์ เพื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ